ชัดเจน หมูพิมพกา โดนถามตรงๆมีปัญหาอะไรกับใบเฟิร์น เจ้าตัวตอบแล้ว ล่าสุดจากกรณีข้อสงสัยแม่หมูพิมพกา unfollow อินสตาแกรมใบเฟิร์นพิมชนกนายณภัทรทำให้เกิดข้อสงสัยว่ามีปัญหาอะไรเกิดขึ้นหรือไม่ และยังพบว่าไม่มีรูปที่แม่หมูและใบเฟิร์นถ่ายร่วมเฟรมกันอยู่ในไอจีแม่หมูเลย ทั้งในงานวันเกิดแม่หมูในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และทริปหวานที่ต่างประเทศก่อนเปิดตัวเป็นแฟนกันก็หายเกลี้ยงจากอินสตาแกรมของแม่หมูแล้ว ล่าสุดนักข่าวต่อสายตรงถามหมูพิมพกาถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นว่าเป็นอย่างไรกันแน่ เพราะนอกจากใบเฟิร์นแล้วแม่หมูยัง unfollow ไอจีนายณภัทรลูกชายด้วย แม่หมูได้ออกมาเปิดใจถึงเรื่องนี้ว่าตนไม่มีปัญหา แม่ก็ทำหน้าที่ได้แค่อยู่เฉยๆนิ่งๆ ไม่สามารถพูดอะไรได้ซึ่งงานนี้ไม่รู้ว่าจะเป็นเพราะระบบ ไอ จี รวนจริงๆหรือเปล่าเพราะทางแม่หมูยืนยัน เอาไม่ได้กด unfollow อินสตาแกรมของทั้งนายและใบเฟิร์น แม่หมูบอกว่าเดี๋ยวจะกลับไปตรวจสอบดู ยืนยันว่าตนไม่ได้ไปกด unfollow ทั้งคู่ จากนั้นนักข่าวถามตรงๆว่ามีปัญหาอะไรกับใบเฟิร์นหรือเปล่า แม่หมูตอบว่าคือคนเป็นแม่ก็ทำได้แค่อยู่เฉยๆทำอะไรไม่ได้หรอก นักข่าวถามยืนยันอีกครั้งว่าในเรื่องของการมีปัญหายืนยันตรงนี้ยังไงบ้าง ซึ่งแม่หมูพิมพกาก็ได้ตอบชัดเจนไว้ว่าไม่ค่ะไม่มีปัญหา แม่ก็ทำหน้าที่ได้แค่อยู่เฉยๆนิ่งๆ ไม่สามารถพูดอะไรได้